สวัสดียามเช้าจ้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะเพื่อนๆนะ บรรยากาศวันนี้ฝนตกค่ะ ตอนเช้าฝนตกค่ะ ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะ ฝนตกค่ะ บรรยากาศมาให้เพื่อนๆ มาให้พี่ๆดูนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกนะคะ พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศยามเช้ามาให้พี่ดูค่ะ ท้องฟ้าสวยงาม ฝนตกนะคะ สดชื่นแจ่มใสเลยค่ะ เช้านี้ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมค่ะ สดชื่นแจ่มใสเลย เสียงนกกำลังร้องจิบจิบจิบเลยค่ะ บรรยากาศมาให้พี่ๆดูนะคะ เช้านี้ค่ะ สดชื่นมากเลย ตื่นขึ้นมารับกับความเย็นชุ่มฉ่ำของต้นไม้ ต้นไม้ก็ได้สดชื่นไปด้วยค่ะ ท้องฟ้าก็ได้สวยงาม เสียงนกร้องนะคะ ภาพบรรยากาศมาให้พี่ๆดูค่ะ ทักทายกันยามเช้าๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บรรยากาศยามเช้า นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ